เอาเอา
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยโวลต์ตะโกนพร้อมกันว่า วิวกังหัน
วิวกังหันวิวกังหัน
นี่นี่ ต้น นี่น่าจะ
สวยมาก ตอนนี้มาถึง เกือบครึ่งทางแล้ว เริ่มจะวิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมแล้ว
เพราะว่าเขายังนอน
อยากนอนเมารถของห้องนั้นขึ้นเขา โอ้ย แวะเติมน้ำมันนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนเนี่ย
시속 육십 킬로미터 단속 구간입니다. 약 칠백 미터 앞 아우라지
โอ้ตั๊กแตนตัวเบลอเลย
이제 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 조금 남았어. 조금 조금 조금.
มาโค้งสุดท้ายพอดีเจอกังหันลมยักษ์ อ่า ทุ่งกังหัน
กังหันเหรอ
กังหันลม ที่เราเห็นเมื่อกี้ไกลๆนะโอ้้วันเบลเลอร์เทอร์เลยดูดิ
โอ กังหันลม
잡아 잡아 한 바퀴 돌아.
ว้าวสามอันเลย สี่อันห้าอันว้าว
ว้าว อู้อู้
약 삼백 미터 앞 좌회전하세요.
ว้าว ญี่ปุ่น
ห้องน้ำเลยเยปอเอาเอาเอา
ใจเย็นใจเย็น
อันบัวเอาบ้านบัวไม่เห็นเมื่อกี้น่ะ โอ้โห ว้าว โอ้โห ต้นที่สิบสองน่ะเห็นป้ายอยู่
잠시 후 좌회전하세요.
อันนี้ต้นที่สิบเอ็ดเหรอใช่ไหม
โอ้โหโอ้
약 이 킬로미터 앞 목 적지 주 변입니 다.
ต้นโคตรใหญ่
โอ้ต้นที่สิบเอ็ด
ต้นใหญ่มาก
อ๋อทางมอทางลุยเลยทีนี้ออฟโรดแล้วทีเนี้ย
เราต้องเปลี่ยนรถไหม
สันด็อกแดก
หัวสั่นหัวคอน
สันด็อกแดกเลย มาอยู่ ว้าว
ว้าว โอ้โว้าว
จอดก่อนสินะจอดเบิ้งก่อนเอา
โอ
โอ้
้
อืม
เราจะต้องปีนบังเกอร์นี้ไหม
ใช่
잠 깐, 잠깐 휴식 타임 보고 보고 가.
ว้า
ยังไม่ถึงนะเนี่ย ยังไม่ถึงนะเนี่ยอีกสองกิโลนะ ว้าทุกคนดู
ตะโกนพร้อมกันว่า วิวกังหัน
ยุส วิวกังหันวิวกังหัน อ้า กูปวดหลัง โอ้โหสุดยอด โอ้นั่งรถ สามชั่วโมงเพื่อมาเจอสิ่งนี้นะทุกคน เราจะขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ <laughs> อีกประมาณ สองกิโล อ่า เมารถ ขึ้นเขามาแบบ โอ้ทางแบบสุดยอด กังหันลมโอ้โหใหญ่มากเลย อ๋อ
ดอกไม้ไม่มี ว้าว
อืม นู่นเหรอศาลาข้างบนนู่นเหรอ
ใช่อันตรงกลางนั่นแหละอันเดินเป็นแปลนนั่นน่ะนั่นแหละดอกไม้อ่ะ
สุดอ่ะ
ปีที่แล้วมันจะเป็นดอกไอไอดอกเดซี่อ่ะแต่นี่มันไม่มีเลยน่ะ
อ่า ไปขึ้นไป ให้มันถึง ข้าจ้ะ ไปเจอกันข้างบนทุกคน โอ้
แต่วิวสวยมากแล้วอ่ะต่อให้ไม่มีดอกไม้ได้
อืม
앞에
นี่ขับพี่
อุ้ยนี่นี่อันนี้สวยมากเลย
โอ้โหโอ้โหสวย อืมเหมือนในสวิตเซอร์แลนด์เลยอ่ะ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่สวิตตอนนี้อยู่ปัก
เหมือน เหมือนอ่ะ <laughs> เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอ่ะดูดิโอ้โหโคตรสวยเลยอ่ะ
เหรอ สวยมาก นี่อะไรอ่ะ อ่าไอ้บรอกโคลี่
บรอกโคลีเหรอ สลัด
สลัดซังซู
โอ้ซังซูหอม
อุ้ยนี่ก็สวยเนี่ยริมนี้ก็สวยฟ้า
배 추, 배 추.
แพชู อืมเหนื่อยบ่
ยังไฟซอยปะ
ปวดดินสี ต้นหอม
วิวทำงานคือวิวหลักล้านมากเลยนะ
อืม
วิวมันสวยมากเลยนะ
เออ
โอ้ดูเขาเจ้ามาเปิดไพ่ แคมปิ้งกินข้าวกัน
อืมนี่ไงลานจอดรถข้างบนจุดชมวิวอ่ะ
อืมแล้วเราไม่มีอะไรกินเลย
목적지에 도착하였습니다. 경로 안내를 종료합니 다.
อื มถึงแล้ว
โอ้
โอ้โห โอ้โห
ว้าว
ว้าว
ฮ่ามันถึงยอดแล้วนี่ไงมีอยู่ดอกเดซี่นะ ว้าว อืมสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากๆเลยป้าดู ป้าดูอันนี้ดิมองขึ้นไปข้างบนดิมันไม่ใช่เล็กๆนะมันใหญ่มาก
นั่งรถประมาณ หนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรนะทุกคนมา เจอสิ่งนี้ แบบ คุ้มมาก คุ้มไหมสมมติว่า เอาเอาเอา เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห
มันไม่ค่อยมีเห็นไหม
อ๋อ อืมสวยอยู่นะ
ได้เนาะปีหน้าว่ากันใหม่ ปีนี้โดนพายุลูกเห็บ
ได้
ก็เลยไม่โตก็เลยไม่สวยเลย ทุ่งเดซี่เราไม่มีเลยมีแค่นี้
ว้าว
โอ้แต่ว่า เรื่องวิวนี้ให้หลักล้านเลยจ้ะ
หนาวแล้วเลยหนาวเลย
หนาวด้วย ไม่ลงข้างล่างไปต่ำสามสิบสามองศา
โอ้ เริ่มทำงานแล้ว วิวหลักล้าน อ๋อ ไปขึ้นไปข้างบนก่อนสิ โอ้เสียงดังเป็นน่ากลัวแท้ อ๋อ
แล้วมันทำไมดังแค่นี้เดียว
ดังตัวนั้นก็ดังเมื่อกี้น่ะ
เหรอ
ตัวนู้นก็ดัง
แสดงว่าถึง ตอนถึงแบบว่า ประจุไฟมันเต็มแล้วก็ดูดออก
ใช่ใช่ น่าจะประมาณนั้น โอ้ ตอนนี้ ความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล
วัดจากอะไร
นี่ไง
เหรอ
อืม โอ้ย อยู่ไหนน้ำทะเลอ่ะ
อยู่บ้านนู้น
<laughs> อยู่บ้านเลย อืม
ไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอ
หมากไหม
หมากไม้หมากตอกมันมีให้กินเลยปะ
โอ้มัน มันเป็นรูปไม่ได้หรอกมันเย็นจัด มาผลไม้ปลาไม่มีหรอก เฮ้ย มีไหม
บ่มี นึกว่าต้นเชอรี่ป่า
อ๋อ ที่ไอ้ ไอ้กี้ไอ้กี้ไปเก็บไปเหรอ ไอ้กี้เอาลงเฟซอยู่นะ
เออ บอกเอิญเพื่อนไอเก๋แล้ววะ โย่
เดี๋ยวไม่สับสนแล้ว โอ้ตอนเช้าเหรอ ดังไปแต่ห้างแท้
เนาะดังไปทหารละ
ดังไปแต่ห้างแท้
นี่อันที่สองอันนั้นน่าจะอันที่หนึ่งป่ะป่ะ
ใช่ อืม
ป้าป้าถ่ายให้หน่อย ไปจ้าไปกันต่อ อันไม่เข้าจะใส่กางเกงขายาวมาแล้วก็แล้วนะ
<laughs> ยานหนาวอยู่ด้วยกี่สองจิตสองใจไว้ดิ
อืม
โอ้ยบ้านร้อนเนาะ ไปจ้าเดินชมพันไม้จ้า
ตกใจ อะไรขยับขยับ
โอ้ อะไรแวบๆเหรอ
เออ
มาได้แท้
เราไปใช้ละกันหัน
กังหันหลม
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
ปิ้ว
โอ้ยมีน้ำเนาะไหลลงมาเนาะ รับโอโซน เลยวันเนี้ยดูสิ
แบบ
เขาบอกว่าป่าไหนที่มีต้นมอสขึ้นนี่แสดงว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์
อืม เต็มเลยอ่ะดูดิ ใช่หมดเลย
อันนี้บอกเป็นเสียง อันนี้บอกเป็นเสียงกังหันได้
ฮะ
อันนี้เฮลิคอปเตอร์
เสียงแมงปอยักษ์ตบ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  ว้า มันไม่บินชนอันนั้นเหรอ
ชน
บินชนกังหัน
ใหญ่ขนาดนั้นไม่ใช่แล้วเห็นมันอยู่สี
เอ้าแมนนอกระเจียววะนะ
นะ
แมนนอกระเจียวที่ ป่าแบบเป็นป่าชื้นเลยอะเนาะ
ใช่เพราะว่าต้นมอสมันขึ้นไงป่า
อืม
เพราะข้างบนนี้อากาศมันเย็น
อากาศดีมากเลยอะ ว้าว สูดอากาศให้เต็มปอด
โอ้ใบเมเปิ้ล
นั่น
เมเปิ้ล
ดังอยู่แล้ว เสียงต้นบักแอปเปิลด้วย
เมเปิลเมเปิลไม่ใช่ผักแอปเปิล นี่ก็จะกินตลอดเลยเหรอ
หิวผลไม้ ต้นเมเปิล ใบเมเปิล
ท้องมันจะยานหรอ
มันปั่นมันปั่นทำงานมาเหรอหรือว่าตัดการทำงานวะ อืม อืม ว้าว
ว้าว
โกนพร้อมกันว่าวิลสัน
วิวอยู่ซ้าย
วิวอยู่ซ้าย ว้าว
ท้องฟ้าไม่จำเลยอะ
ถ้ามาช่วงไอ้ อะไรนะดอกดอกเมเปิล ใบไม้เปลี่ยนสีเออ คงจะสวยเนาะ เนี่ยใช่หมดเลยอ่ะใบเมเปิลอ่ะ
รออีกแล้วยาย ร้อยห้ากิโล มาเนี่ย ผู้ใดที่พามา
มาเองมาเอง
ผู้ใดที่พามาค่ะเราไม่มีพ่อจอย
เส้นทางชมธรรมชาติ
พามาเบิ่งพามาเบิ่งกันดิ เนี่ย
โอ้ แมงปอยักษ์
กังหันลมสองบ่อ
ที่นี่เขาค้อ
ไปอีกมองนึงอันนี้มองใหม่ มีสองมอง
โอ้
เบิ่งเขาเฮ็ดทางย่างทางเนี่ยคุณ
เขาทำดีเนาะ
นี่คือหาแนวตั้งอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
หาแนวตั้งหินเนี่ย
เอา มีเกือบทุกที่นะทั้งทุกมีเกือบทุกที่ที่มีหิน
เออหาแนวตั้งหินอีกแล้วเนี่ย
เออ โอ้ยคนทำนี่แบบ
อันนี้ทำนานแล้วนะนี่ต้นนะขึ้นแล้วนะ
สมาธิสุดๆนะ ใช่
หาแนวตั้งแล้วเหนียว
เป็นประติมากรรมเลยนะเนี่ย จะล่ออันใหญ่เลยเหรอ
อืม
โอ้มันสีทับขา
เพิ่นว่าอันใดอันใหญ่ความฝันที่เป็นจริงว่าซั่น
อืม นี่ เต็มเลยเนี่ย
เพิ่นว่าอันความเชื่อเกาหลี
อืม
อันถ้าเกิดว่าดังอันใดใหญ่ๆความฝันให้ใหญ่ให้สำเร็จที่เป็นจริง รู้แล้วว่าบ่เมื่อยว่าเอาน้อยๆนี่ล่ะว่าสะดอกบ่เอาใหญ่ดอกว่า หัวบัดเนี่ยตอนสิไปสิว่าหยัง
เอาอีดีเลยมันเนี่ยเอา
เอาคุณเอา
มันสิดันอันนั้นล้มนี่นะนะ
บ่ล้ม
มันจะดันตัวใหญ่ล้มอ่ะนะ นะ สิทับตีนเจ้าของได้ไหม
เอาเบิ่งเอาลูกลูกว่าลูกแล้วนั่นนั่นดื้อแล้วพุ่นพุ่นพ่อเดี๋ยวพ่อหันพุ่น ศีลเสมอกันพุ่น ตังนี่พุ่น นี่บ่ได้บ่เดี๋ยว ขวดไปให้น้องนั่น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 ตีนนี่พ่อมัน
บ่บ่บ่
ไตเนี่ย
มันสิปีนใส่ตีน
อ๋อ
เนี่ย
เป็นจังไดเฮ็ดอีหยัง
บ่ได้ ตั้งบ่ได้เด้อมันหนักเนาะ
นู่นนู่นนู่นเต็มเลยนู่น
อืม โอ้โห ข้างหน้าคนเต็มหมด อันดิ
นี่ มาหน้า
ที่ที่อ่านตรงป้ายเมื่อกี้บอกว่าเป็นภูเขาหินแข็งใช่ไหม
ฮะ
เออก็มีแต่ก้อนหินแล้วคุณนะ
ต่อให้ตังหินซื่อนี่นะ
มันเป็นความเชื่อทางของเกาหลี
เอาตังซื่อนี่แหละจะสร้างบ้านหอคักไหมมันขับมันหินนะ เออ อ๋อมาสุดที่อันนี้ป้า
ไง วนขึ้นมาศาลานี้
เดินขึ้นมาศาลาตรงนี้
เขาไข่อะไรน่ะ
ไข่แครันเหรอป้า
แค่ละ
까야, 까야,
ไข่ไข่
ไข่นกไข่นก
까이 계란.
อืมไก่แครัน
ไข่ไก่
ไข่ไก่
โอ้วนมาถึงศาลานี่
นี่
สลัมซอ
คนขึ้นมาศาลานี่คนนี้ก็มี
คนขึ้นมาข้างศาลาข้างบนทุกคน ไม่มีอะไรหรอกข้างบนนั่ง เป็นที่นั่งเฉยๆ นี่คือจุดจุดสูงสุดใช่ไหมเนี่ยอาป้า นี่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ห้าจุดเจ็ดเมตร <laughs> ทาง ทางมีบนยางหมดแล้ว
เอาไป เอาเหมือนเนี่ยขาช่วงขายาวเขาก็มีไปแล้ว
เอาพาลัดปลาเรามาเนี่ย
ไป
ไป
เอากระบอกคืนว่าสิอันนั้นเนาะเบิ่งขนาดเอาพาลงป่าแล้วเอา
อืม ไปคุณนะ
ไปคุณคุณนำคุณนะ เอาเอวไปละคุณ
หัวหน้าหมู่ลูกเสือ
จ้า
ระวังลื่นเด้อคนขี่ทางเบรถเด้นี่
ยามกินอัน ช่วงนี้ลูกสาวของลูกชายออกบ้านเที่ยวดู ไปเที่ยวดูไปกลับมากันคันว่าบอกว่าออกไปกินข้าวกันเด้อ ออกไปนั่นออกไปนี่กันเด้อตะกี้ก็บอกว่ายังเออโอเค
อืม
เดี๋ยวนี้มาแล้วอย่ากลับดึกเด้อเฝ้าไปเฝ้ามา
<laughs> กลับบ่ดึกหรอกสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน
วันนั้นซัดตีสองเออบ่ได้บ่ได้อย่ากลับดึก
มันทะลุตรงไหนวะเนี่ย โอ้
โอ้ลื่นอยู่เลยเนี่ย
ย่างดีๆเด้อนี่เห็นก้นขี้ก้นขี้ทางได้บาดเนี่ยไป
มันเป็นทางเป็นห้องไป
คุยตุน
해갔나 봐.
ตุนตุน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เออ
เจ็บเลย
โอ้ยต้นน้ำหากิน
นะ โอ้
เสียงมนุษย์ต่างดาวคุยกัน
ส่งสัญญาณเหรอ
อืม เมกะทอนไง เมกะทอนเรียกพวกไง
อืมฝากชิม
โอ้ คนขี้ทางพวกนี้มองแล้วไม่เยอะ
เออ
เออ ขึ้นมาทางนี้ใกล้กว่านะเนี่ย
จบเลยตัดตรงเลย เขาถึงบอกว่ารู้อะไรก็ไม่เท่ารู้งี้ไง
อืม ใช่ ป้ายเขาก็บอกอยู่
ไหน
นั่นไง นั่นน่ะ
อืมพูดหนึ่งพวก
นั่นไง นั่นไง เอาสานฝันให้เป็นจริง
อืม
<laughs> ตั้งง่ายๆเดี๋ยวที่
อืมเดี๋ยวตั้งอยู่คือมันเนี้ยขอ
เอา นั่นดี ลูกศรชี้นั่นดี
เออ
ทางที่เราไปน่ะเจ็ดร้อยเมตร
ก็เราบอกแล้วให้ไอ้เรียนหนังสือ
อืม
หนังสือว่าอ่านไม่เส้น
ไปทางนี้ก็ได้มาเดียว
อืม
เออ เราก็กลับมาทางที่เราขึ้นไป มาทางนี้ใกล้กว่าเยอะ ว้าว
เอาให้แม่ดูก่อน แม่ไม่เห็น เดี๋ยวแม่
มืด
ย่างออกมานะ
ลมครึ้มกว่าเดิมแล้วบาดเนี่ย มืดสุดเลย
โอ้บ่สูงจังไหนบ่แม่ ยี่สิบสามสิบเมตรนะคุณอะ
ไฟฟ้าน่ะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยโวลต์น่ะ
ฮะ
เนี่ย
สองหมื่น สองหมื่นสองพันเก้าร้อยโวลต์
เออ
คิดเบิ่งกระแสไฟฟ้าหน่อยเนี่ย สอง เก้าร้อยโวลต์
อันนี้ต้นที่สองตรงโน้นก็ต้นที่หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นไอ้ สายไฟเหรอ ข้างล่างใต้ดินเนี่ย
มองลูกเขยเจ้าเงี้ย ลูกเขยเจ้าเงี้ยเบิ่งคน โอ้ย
รถคันนั้นสตาร์ทเครื่องจริงเลยโอ้เป็นรถ
รถช่าง คุณนะแม่ แม่นเบิร์ดแม่เห็นบอลนะ
อืม
นี่แม่นเบิร์ดเรียงกันลงไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียงกันลงไปแม่นเบิร์ด
แมนเบิร์ดคุณ โอ้ อันนี้ โอ้ตรงนี้มันกลวยไม่ได้นะ มันอันตราย
안 돼, 그냥 고정이야.
กูจัง
고정.
ซื้อซะ เราอยากได้อย่างก็ซื้อให้เราโลด
อ้
เวียนตัวหน้า
ตัวนี้มันกลวยไม่ได้
อันนั้นอัน
มันมีไม่ค่อยเยอะนะทุกคนปีนี้
อันเอท่านยังติดอยู่กับบ้านท่านท่านได้มีอย่างอยู่อ่ะ
ว่า พายุเข้าเมื่อ
พ่อตา
ก่อนหน้านี้
ถามพ่อ
ลูกเห็บลง
ถามพ่อตู้เช่นถามพ่อตาเช่นพ่อ
มันก็เลยไม่เยอะ แต่ก็สวยอยู่นะนี่
พ่ออยากได้เอเอาเดี๋ยวปิด คือที่ซื้อให้เราซื้อแอร์ให้เราอยู่เดือนเนี้ย เอาเท่าไหร่ย่างวะ
โอ้อันนี้ยิ่งเยอะ <laughs>
เอา จะทำลายบ้านเขาแล้วเอา
ขอขอให้ถึงล้านซับ ขอให้ถึงล้านซับ
อะไรจะมาล้านซับ
ทำคลิปเฮ็ดคลิปพ่อมหานี่นี่สิขอล้านซับเฮ้ยโย่ <laughs> ว้า เป็นไง เต็มปอดแล้วใช่ไหม
อืม อืม ชื่นใจมากเลย
ชื่นใจมากเลยเสียดายเนาะมีไม่เยอะนะปีหน้าว่ากันใหม่ทุกคน <laughs> วันนี้ เอาไว้แค่นี้นะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
นี่สวยมากเลยอู้ยิปโป้
ดูดิ กลับแล้วนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่นะคะ
ปีหน้าสวยๆนะครับปีหน้าครับ
ปีหน้าบานเยอะๆนะ
บานเยอะๆเหมือนร้านเมื่อกี้เลยครับ
อันนี้ไม่ปู อันนี้ไม่บาน
บ๊ายบาย หน้าเหรอ
อืม